ว่าสามารถเสมอ Diamond Head ได้ฮะเดี๋ยวจะมีไปเจอกับทาง BBC ด้วยนะฮะถ้ายันเสมอ BBC ได้ก็ถือว่า มีดีครับมีดีกรีฮะไม่ธรรมดาฮะแล้วก็มีความสามารถที่เพียงพอที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ นะฮะส่วนแซมบ้ากับเบบี้บีน่าจะตกรอบคู่นะฮะเพราะว่าเบบี้บีแข่งมาแล้ว2รอบนะฮะยังได้แค่1คะแนนนะยังคว้า3แต้มตัวเองไม่ได้นะครับประมาณนี้ละกันส่วนกรุ๊ป C นะนี่เป็น group of death นะฮะ ซึ่งว่าเรียกได้ว่าเป็นกรุ๊ปที่ เรียกได้ว่ามองภาพออกได้ยากที่สุดแล้ว ยากที่สุดแล้วจริงๆยากที่สุดแล้วจริงๆระหว่าง3ทีมเนี้ยที่ชิงชัยกันอยู่นะว่าใครคือมันจะมี1ทีมที่ตกรอบแล้วแน่ๆฮะและค่ำคืนนี้เขาโคจรมาเจอกันนะระหว่างลักกี้และเซอร์นะครับผมซึ่ง2ทีมนี้ยังแข่งเท่ากันนะฮะยัง fight เท่ากันยังชนะเท่ากันนะฮะและยังไม่แพ้ใครเลยอะเช่นเดียวกันนะครับผม ก็มารอลุ้นกันว่า2ทีมนี้เนี่ยคืนนี้จะแบ่งแต้มไหมหรือว่าจะมีทีมใดทีมหนึ่งคว้าชัยชนะไปครองนะฮะทั้ง2ทีมต่างมีดีกรีเท่ากันนะฮะผมมองว่านะแต่ถ้าวันนี้เซอร์กับลักกี้เสมอ ก็ต้องไปรอลุ้นแล้วว่าใครจะสามารถเก็บกากินังและวาเลนได้นะฮะระหว่าง2ทีมนี้นะฮะส่วนทีมเอสก็จะลอยลำเลยทันทีนะฮะมีโอกาสเข้ารอบถึงสูงถึง มากกว่า 50% แน่นอนทีมเอสถ้า2คู่นี้เสมอนะแต่ถ้ามีทีมใดทีมหนึ่ง ชนะ นะระหว่างลักกี้กับเซอร์ นะครับทีมนั้นจะแทบจะการันตีที่2หรือไม่ก็ที่1ได้เลยอะไปตีคู่ไปแย่งกันนะระหว่างทีมเอสกับ2ทีมนี้นะฮะสามารถเข้าที่1ของตารางได้เลยแต่อย่างที่บอกฮะมันต้องมีคนที่ผิดหวังแน่นอนนะและไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นใครคืนนี้รู้กันนะระหว่างเซอร์และลักกี้นะครับผม ซึ่งมองว่าในทางทฤษฎีของเซียนตีนะฮะก็ จะขอบอกเลยว่าทางเซอร์เนี่ยดีกรีน่าจะน้อยกว่าทางฝั่งลักกี้เยอะพอสมควรนะฮะเรื่องชื่อชั้นของผู้เล่นประสบการณ์นะฮะในการแข่งขัน เซอร์น่าจะเป็นน้องใหม่ที่อุ้ย
เฮ้ยน้ำก็ไม่มี
<laughs> ลืมครับ แป๊บนึงนะฮะ
ห้องสะอาดไหม
สะอาดมาก โคตรสะอาดอ่ะ
แต่กะ
เดี๋ยวขอ <laughs> เอาพวกข้าวก่อนนะ ไม่กินข้าว กินกา จุบคางแล้วทำไม
อืม
มีอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย น้ำมะพร้าวอ่ะ
เดี๋ยวเอามาให้
มีกัด
ใช้เวลาปอกนิดนึงค่ะ ตัวหานวัตกรรมที่มันปอกมะพร้าวหน่อยเหรอ
<laughs> มีเยอะ
มันยากอะ
ไม่ยากหรอกไป
ตัวซื้อที่ออกกำลังกายมา
ได้
เขาจะทำให้มันเป็นละ
เลยครับได้เลยครับมา
ไฟมาละ
<laughs> มาวันเดียวอะ เดี๋ยวลืมเปิดไอ้นี่นะครับมาหรือยังเอ่ยยังไม่มาเลย เดี๋ยวขอเปิดเดิมพันแป๊บนึงนะฮะคิดว่าใครชนะนะครับระหว่างโฮป กับทาง Get to TP ใช่ปะ GTTP ใช่ปะ แล้วเสมอนะฮะมีเวลา5 นาทีเลยอ่ะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณนะ มิโดกิโลกิรักนะครับผมครับรีซับมา8 เดือนแล้วครับผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากขึ้นดีนะครับรับรวยทองนะครับขอบคุณมากครับลาติน้อยลาตินะอยู่กันไปนานนะครับลิกาโตก็เสมาขอบคุณมากครับ ได้กินน้ำบางทีอะไม่ได้กินน้ำเลยแป๊บนึงนะ เฮ้ยใครเลยอะตัวเทียบ มาดูกันต่อนะครับระหว่าง ที่พี่คาดคะเนไว้นะว่าคู่เนี้ย ผลสกอร์ของมันนะครับจะเป็นไปในทางที่ มีการ แพ้กับชนะซะส่วนใหญ่นะฮะโอกาสเสมอมีน้อยมากในคู่นี้นะฮะในคู่นี้โอกาสเสมอมีน้อยนะฮะ แต่ถามว่ามีไหมมีโอกาสเสมออยู่ที่ประมาณ 30% เท่านั้นนะโอกาสแพ้ชนะมีถึง 70% เลยระหว่างลักกี้และเซอร์นะฮะในมุมมองของพี่นะ ในมุมมองทัศนคติของพี่นะทุกคนใครที่เห็นไม่เหมือนกันไม่เป็นไรเลยนะครับแต่ไม่ต้องออกความเห็นนะครับพี่แค่ออกความเห็นในมุมมองของพี่เฉยนะฮะไม่ต้องมาแย้งว่าเฮ้ยผมไม่นี่เอ้ยไม่เห็นมาว่า ไม่ต้องสนใจนะครับพี่แค่มุมมองของพี่จะฟังก็ฟังครับไม่ฟังไม่เป็นไรนะพี่มองว่าด้วยดีกรีประสบการณ์ของ LK ในผู้เล่นนะในเห็นเท่าที่เห็นรายชื่อไปนะพี่มองว่ามีดีพอที่จะเอาชนะเซอร์วันนี้ได้แต่ถามว่าเซอร์พอจะได้แต้มไหมมีแน่นอนนะ อย่างเซอร์เนี่ยพี่มองว่าหวังแค่เสมออะหวังแค่เสมอในมุมมองของพี่นะ เซอร์หวังแค่เสมอก็เพียง พอแล้วในค่ำคืนนี้นะฮะเพราะว่า ตัวลังเซอร์เนี่ย ถ้าเสมอลักกี้ได้เนี่ยเขาไปเจอกับพวกกากินังวาเลนที่ประเทศได้สบายเลยพี่บอกเลยเขามีโอกาสได้ถ้าเสมอลักกี้วันนี้นะมีโอกาสที่จะเข้ารอบ เป็นอันดับ2สูงมากถ้าสำหรับเซอร์นะแต่ถ้า ชนะ ซึ่งพี่มองภาพไม่ออกจริงๆนะฮะแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมันก็น้อยมากจริงๆฮะ ถ้าเซอร์ชนะ เว้ย โอ้ขอบคุณครับ
วันนี้อร่อยมากที่รักดูด
โอ้ยหนักเหลือเกิน
ดูดดูด เป็นไง
อร่อยครับ บ๊ายบาย เลิฟ
เล่นกับเขาหมดยัง เล่นหมดยัง เล่นกันเมื่อเช้าอ่ะ TikTok
งง
มีอยู่ไหม
อ๋อเดี๋ยวมี ถามว่ารู้ได้ไงอันนี้เป็นมุมมองของตีเองนะครับ เราเป็นนักวิเคราะห์เราดูทุกแมตช์เนาะเราดูทุกแมตช์เราไม่พลาดนะครับเราดูจากฟอร์มเราดูจาก การเล่นสไตล์การเล่นถามว่า เซอร์เปรียบเสมือนถ้าให้พูดนะเซอร์เปรียบเสมือน MKK ครับ MKK ที่มาเจอกับ JK ใน เมื่อวานเนาะ ทางฝั่ง MKK เขาก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีนะเตรียมพร้อมอย่างดีแต่เขาก็คงมองว่ามองได้แค่ว่าถ้าดูศักยภาพแล้วเอาเสมอได้เนี่ยถือว่าดีนะฮะแต่อย่างที่บอกมันก็ผลสกอร์ก็ออกมาอย่างนั้นเหมือนกันนะลัคกี้ผมมองว่าเป็นแก๊งที่ซ้อมมาหนักพอสมควรนะฮะแล้วก็ผู้เล่นแต่ละคนก็คือแข่งเนี่ยความตื่นเต้นหรือความอะไรอย่างเงี้ยมันแน่นอนอยู่แล้ว มันนิ่งอะพวกนี้มันนิ่งอะถามว่าเซอร์เป็นน้องใหม่กดดันไหมกดดันแน่นอนนะดังนั้นผมมองว่าการที่เซอร์จะชนะได้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่า นะฮะน้อยกว่าที่จะเสมอ นะครับ แต่ถามว่าแพ้ไหมเปอร์เซ็นต์แพ้มันก็มีสูงเหมือนกันเพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าชื่อชั้นแล้วก็ความสามารถประสบการณ์นะที่เซอร์ต้องเก็บเกี่ยวก่อนนะฮะประมาณนั้นนะฮะผมมองว่าเซอร์ยังเป็นน้องใหม่นะ ให้ไปแล้วประมาณนี้ ถ้าเซอร์หวังแค่ว่าเสมอถ้าเสมอได้มีโอกาสเข้ารอบครับถ้าเสมอได้นะแต่ถ้าแพ้ก็ต้องไปลุ้นกันต่อครับว่าเซอร์จะสามารถเจอ Triple S ได้ไหมเข้าใจไหมจะเจอ Triple S ไหวไหม ต้องรอดูฟอร์มในคืนนี้ต้องรอดูฟอร์มในคืนนี้นะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับผมมองว่าในมุมมองผมนะอะไรก็เกิดขึ้นได้มันก็อาจจะ ผิดก็ได้ในมุมมองนะแต่มันเป็นแค่มุมมองผมคนเดียวไงหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเซอร์แฟนคลับลัคกี้เขาก็อยากให้ทีมตัวเองชนะอยู่แล้วถูกต้องไหมแต่นี้ใน มุมที่ผมไม่ได้เป็นมีส่วนเกี่ยวข้องกับ2ทีมนี้เลยผมก็จะมองในรูปแบบที่ ผมไม่สน ว่าทีมไหนเป็นทีมไหนแต่ผมมองว่า ทีมไหนมันสามารถที่จะเข้ารอบได้แค่นั้นเอง โอเคครับมาและกลุ่ม D กลุ่มสุดท้ายนะฮะเป็นทางฝั่งเสียไม่ได้ฮกซุนฮิโรชิโฮปและเกตทูโทฟี่ที่กำลังจะแข่งขันในรอบคู่ที่2ในคืนนี้นะฮะ มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะตอนนี้เสียไม่ได้ขึ้นเป็นอันดับ1แข่งแล้ว2นัดนะฮะได้4 point เสมอ1แล้วก็ชนะ1ทำให้นำเป็นอันดับ1นะฮะแล้วก็ฮกซุนนะฮะที่เสมอทั้ง2นัดเลยนะครับผม ไปเสมอแล้วก็ฮิโรชิไปเสมออีก2นัดถ้าวันนี้โฮป ชนะ Get to Trophy ได้โฮปจะเด้งขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ทันทีนะฮะส่งผลให้ฮกซุนฮิโรชิเนี่ยจะเสมอต่อไปไม่ได้อีกแล้วฮะต้องคว้าชัยชนะหรือไม่ก็แพ้ไปเลย แบบเท่านี้แบบนี้เท่านั้นนะ ไม่สามารถที่จะเอาผลเสมอได้แล้วถ้าเสมอตกรอบแน่นอนนะฮะสองคู่นี้ต้องเร่งฮะต้องเร่งและต้องเม้มในแมตช์หน้าแน่ๆฮะถ้าโฮปชนะนะแต่ถ้าโฮปเสมอ ก็จะมีคนที่เป็น2แต้มกันหมดเลยฮะ2แต้ม3ทีมทำให้ดูออกยากมากว่าใครจะคว้าชัยนะฮะเพราะว่าดีกรีมันเท่าๆกันดังนั้นก็เสียไม่ได้ก็น่าจะลอยลำแล้วตอนนี้ ลอยลำอยู่ประมาณนัก 40-50% นะแต่ยังไม่ได้เข้ารอบนะยังไม่ได้การันตีเข้ารอบเพราะยังต้องไปเจอทีมอื่นอีกนะมันต้องแข่งทั้งหมด4แมตช์นะครับผม แต่ละสายเอาเข้ารอบ2ทีมฮะเอาที่1กับที่2เข้ารอบนะจะเป็นทางอาจจะเป็น8ทีมสุดท้ายเป็นรอบ8ทีมสุดท้ายโอเคมาฮะกำลังจะเริ่มแล้วนะฮะในคู่ที่2 นะซึ่งเปิดเดิมพันไปเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ท่านผู้ชมครับเป็น BMS เรียวครับผมหมวดที่2ครับ